อ่านะครับพี่ Daiwa Tatula พี่ที่พี่ส่งมาให้ผมซ่อมเนี่ยที่บอกว่าเบรกไม่อยู่นะครับเดี๋ยวผมจะทำให้ดูนะ ที่พี่บอกเบรกไม่อยู่ อ่าอันนี้ผมกดเบรกสุดแล้วนะ พี่ดูนะ อ่าผมดึงสายออก อ่ะเห็นไหมครับพี่ ไหลเป็น อ่าไม่ไม่ไม่ได้โจ๊กมากแต่ว่ามันไหลออกอย่างนี้นะ ผมจะบอกว่าวิธีแก้ไขอันเนี้ยสาเหตุเนี้ย เป็นอะไรเส้นผมบางภูเขามากเลยพี่ ผมจะบอกให้แก้ไขง่ายๆนี่ผมจะเช็คให้ดูวิธีเช็คก็ง่ายๆเลยครับพี่เดี๋ยวผมจะเอาปากกาเมจิกจุดตรง spool ตรงนี้นะพี่นะ นี่พี่เห็นนะ ครับ อ่ะ จะเช็คให้ดูนะ นี่นะพี่นะ พี่ดูเลย ดู เห็นไหมพี่ spool อะไม่ได้ออกเลยพี่ spool แน่น แต่ที่วิ่งออกก็คือสาย สาเหตุเนี้ยมันก็คือพี่ขึ้นสายไม่แน่น เดี๋ยวไม่เป็นไร เดี๋ยวผมขึ้นสายให้ใหม่แล้วส่งกลับไปให้นะครับ วิธีแก้ไขง่ายๆ เดี๋ยวต่อไปพี่จะได้รู้นะครับ โอเค